นี่คือการดำน้ำชมฉลามในกรงเหล็ก เป็นกิจกรรมสุดลุ้นระทึก ที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้เผชิญหน้ากับฉลามตัวเป็นๆ ในระยะประชิด มีเพียงแค่กรงเหล็กที่กั้นระหว่างคุณกับนักล่าระดับท็อปแห่งท้องทะเลเอาไว้ กิจกรรมนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยเฉพาะแอฟริกาใต้ ที่เป็นจุดดำน้ำชมฉลามขาวยอดฮิต ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้าย และที่ออสเตรเลียก็เต็มไปด้วยฉลามขาว และสายพันธุ์อื่นๆอีกเพียบให้คุณได้รับชม กิจกรรมนี้สร้างความตื่นเต้นและหวาดเสียวสุดๆ เพราะฉลามจะว่ายเข้ามาใกล้ จนแทบจะสัมผัสได้ คุณจะได้เห็นขนาดอันมหึมาของมัน และพฤติกรรมตามธรรมชาติของฉลาม แต่ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นอันตราย เพราะมีกรงเหล็กที่แข็งแรง คอยป้องกัน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักดำน้ำ ถ้าหากคุณผู้ชมอยากลองดำน้ำชมฉลามในกรงเหล็ก ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เลือกบริษัทที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูง ปฏิบัติตามคำแนะนำของไกด์อย่างเคร่งครัด และที่สำคัญห้ามยื่นมือออกไปจากกรงเหล็กเด็ดขาด ถ้าไม่อยากจะเป็นมื้ออาหารสุดพิเศษของมัน ส่วนราคาดำน้ำต่อคนอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท มีใครอยากจะลองไปดำน้ำแบบนี้กันบ้างไหมครับ?